เรื่องราวของการแพ็คนะครับก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์จากการเลือกเฟ้นแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าคุณจะมีสินค้าประเภทนี้ควรจะใช้การแพ็คประเภทไหนนะครับแล้วก็สามารถที่จะแพ็คที่ไหนได้บ้าง สวัสดีครับน็อตครับ
สวัสดีค่ะ ออมค่ะ
กลับมาเจอพวกเราอีกรอบกับรายการ CPL
What is
มันคืออะไรนั่นเองนะครับวันนี้สิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องราวน่าจะเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของโลจิสติกนะครับหนึ่งอย่างเลยที่จะครบ loop ของโลจิสติกไม่ได้นั่นคือการ packing หรือว่าการแพ็คของแพ็คสินค้าทุกอย่างนั่นเองนะครับพูดถึงการแพ็คน้องออมนะครับเริ่มต้นเลยการแพ็คมันคืออะไรแล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้างกับวงการโลจิสติกครับ
การแพ็ค ค่ะสำหรับการแพ็คนะคะก็คือการบรรจุสินค้านะคะลงบรรจุภัณฑ์ค่ะเพื่อป้องกันความเสียหายนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างขนส่งค่ะแล้วก็ทำให้สินค้าค่ะถึงที่หมายอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าการแพ็คเนี่ยมีหลายรูปแบบแน่นอน
ใช่
แต่ว่าเราจะมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างในการที่เราจะรู้ว่าแบบเอ้ยมันเหมาะกับแบบไหนถึงจะเรียกว่าแบบอ่ะเราควรเลือกใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
ค่ะก็มีหลากหลายหลักเกณฑ์มากเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นจำนวนสินค้าขนาดสินค้าหรือว่าความปลอดภัยก็ยังเป็นหลักเกณฑ์ในการเลือกการแพ็คต่างๆซึ่งจะสามารถแบ่งได้เป็น3แบบค่ะแบบแรกเลยก็คือเป็นการแพ็คสินค้านะคะลงกล่องลังค่ะ
ค่ะ ครับ อือหือ
แบบนี้นะคะก็จะเหมาะกับสินค้านะคะที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็จำนวนน้อยค่ะยกตัวอย่างเช่นเสื้อผ้าหรือว่าอาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม นั่นคือรูปแบบแรก
ใช่ค่ะ
มีไหมฮะ
แบบที่สองนะคะก็คือเป็นการแพ็คนะคะด้วยลังไม้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับลังไม้นะคะก็จะเหมาะกับสินค้าที่มีขนาดใหญ่น้ำหนักมากค่ะแล้วก็จะสามารถแบ่งได้เป็น2แบบก็คือมีลังไม้โปร่งกับลังไม้ทึบค่ะ
อือหือ ลังไม้โปร่งลังไม้โปร่งนี่เป็นโปร่งไฟฟ้าหรือโปร่งธรรมดา
โปร่งแบบมีรู
<laughs> โปร่งไฟฟ้าคือกีตาร์ถูกไหมเออ
พอแล้วค่ะ
ลังไม้โปร่งในที่นี้หลายคนอาจจะงงว่าโปร่งยังไงเพราะข้างในมันก็โปร่งเหมือนกันโปร่งกับทึบเนี่ยต่างกันคือไอ้ตรงช่องใช่ปะ
ก็คือ ใช่ค่ะมันจะมีรู
อ่า
ระบายอากาศถ้าเป็นแบบโปร่ง
อ่าเหมือน รูหายใจมากหน่อย
แบบทึบก็คือรอบด้านก็คือทึบหมดเลย
โอเค
ทุกด้านค่ะ
แบบโปร่งเนี่ยเมื่อกี้เราจะใช้ในรูปแบบไหนนะน้องออม
ถ้าแบบโปร่งนะคะก็จะมีราคาย่อมเยากว่าแบบทึบค่ะ
ครับ อือหือ
แต่ว่าก็คือสินค้าก็จะปลอดภัยน้อยกว่าแบบทึบเพราะว่าแบบทึบก็คือจะมีการป้องกันที่แน่นหนา
อืม ครับ
ไม่มีช่องว่างยกตัวอย่างนะคะสินค้านะคะที่เหมาะกับลังไม้โปร่งก็อย่างเช่นเครื่องจัก
อือหืออือหือ
รต่างๆหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆค่ะที่มีขนาดใหญ่แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการความปลอดภัยมากขนาดนั้น
ขนาดใหญ่ อ่าคือความปลอดภัยก็ต้องมีอยู่แล้วในระดับหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าอาจจะไม่ต้องแบบไม่อาจจะไม่ต้องโดนลมโดนอะไรเยอะมากมายแล้วสินค้าจะมีความเสียหายอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เนาะแต่ถ้าเป็นลังทึบอันนี้คือเน้นความปลอดภัยแบบ priority เลย
ประมาณนี้ค่ะ ลังทึบ เน้นความใช่ค่ะ
โอเคเช่นสินค้า
อาจจะเป็นสินค้าที่แตกง่ายยกตัวอย่างเช่นพวกหุ่น
หุ่นพยนต์
รูปปั้นค่ะ
<laughs>
<laughs> รูปปั้น
หุ่น พยนต์รู้จักหุ่นพยนต์ไหม
หุ่นพยนต์
ไม่ได้ดูขุนช้างขุนแผนใช่ไหม
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
รูปปั้นรูปพระพุทธรูป
พระพุทธรูปก็ได้ค่ะ
ถ้วยชามสังคโลกหรือว่าไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะพวก antique ของใหญ่ๆอะไรน่าจะมาเป็นลังทึบอย่างนี้มากกว่า
ใช่ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นโดยสรุปอาจจะเป็นเรื่องสินค้าที่ถ้าเน้นการดูแลแบบ priority ความ safe เป็นหลักเลยนะครับงานอะไรที่แบบมีมูลค่าในตัวมันเองก็เป็นลังไม้ทึบไปส่วนเป็นลังไม้แบบโปร่งก็อาจจะเป็นไม่ต้องการการดูแลอะไรเยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะจริงๆก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าค่ะที่จะเลือกใช้อย่างลังไม้โป่งก็คือย่อมเยาวกว่าเป็นช้อยให้เลือกว่าเลยอะ
ราคาคอสถูกกว่านั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคมีอีกไหมฮะ
ค่ะแล้วก็แบบที่3นะคะก็คือการแพ็คแบบลงพาเลทค่ะหรือว่า on pallet ก็คือเป็นการรวมสินค้าค่ะจำนวนมากๆค่ะที่มีขนาดชิ้นน้อยๆเอาไว้ด้วยกันเพื่อที่จะสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายมากขึ้น
อือฮึ ค่ะ อือฮึอือฮึอือฮึเช่นพวกแบบรวมออเดอร์ต่างๆนานาถูกไหมรวมออเดอร์เยอะๆเช่นแบบ10ออเดอร์10ของมารวมในทีเดียวก็แพ็คพาเลทรวมไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเน้นก็คือทำให้เคลื่อนย้ายง่าย
อืม
มากขึ้นใช่ค่ะ
โอเค ขึ้นย้ายง่ายขึ้นด้วยในการจัดส่งก็คือเรามีรถที่เรียกว่ารถอะไรนะ งืดงัดรถงืดงืดอะ
เออ โฟกลิฟต์
<laughs> รถโฟล์คลิฟต์เราจะมีรถโฟล์คลิฟต์ก็คือขนไปทั้งพาเลทเลยนะครับได้เหมือนกันก็จะง่ายต่อการขนส่งด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเรามีขนส่งแต่ละรูปแบบแล้วแต่ว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเรางงสงสัยว่าของเราอยากจะส่งไปต่างประเทศอย่างเงี้ยจะใช้รูปแบบไหนของแบบไหนดีแล้วก็จะไปใช้บริการส่งที่ไหนได้บ้างนะครับที่มีที่แนะนำไหมน้องออม
รถโฟกลิฟต์ <laughs> ค่ะ ก็แนะนำให้ใช้บริการกับ CPL ค่ะ
แน่นอนครับถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะเข้ามาเป็นลูกค้าจะส่งกับเรานะครับจะส่งไปต่างประเทศหรือว่าไม่ได้จะส่งทาง CPL ก็มีบริการเรียกว่าเป็นการแพ็คให้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าของเราในการจะส่งไปต่างประเทศก็มีบริการแพ็คแบบนี้ฟรีในรูปแบบของการที่วันนี้คุณต้องการ
ใช่ค่ะ
Import หรือว่า Export ของไปต่างประเทศก็ตามนะครับสามารถใช้บริการของ CPL เราได้นะครับผมโอเค
ค่ะหรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะต้องการที่จะแพ็คสินค้าอย่างเดียวก็มาใช้บริการกับเราได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ถูกต้อง
ค่ะแล้วเราก็ยังมีบริการอื่นๆเพิ่มเติมค่ะอย่างเช่นเป็นบริการเรื่องของการดูแลเอกสารให้
อือฮึ
การเดินพิธีการให้หรือว่าเป็นเรื่องของโกดังค่ะ
ครับ ครับ
ฟรี1เดือน
ฟรี1เดือนด้วยแปลว่าทุกอย่างในวงการโลจิสติกครบจบในที่เดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
CPL เราเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่ายังไงอยากรู้ข้อมูลอยากทราบข้อมูลก็สามารถที่จะไลน์เข้ามาถามก็ได้นะครับคอมเมนต์ก็ได้หรือว่าจะติดต่อเบอร์โทรมาเลยก็ได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่ตามข้างล่างนี้นะฮะสามารถติดต่อมาได้ทุกช่องทางนะครับแต่ถ้าวันนี้เรื่องราวของการแพ็คนะครับก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์จากการเลือกเฟ้นแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าคุณจะมีสินค้าประเภทนี้ควรจะใช้การแพ็คประเภทไหนนะครับแล้วก็สามารถที่จะแพ็คที่ไหนได้บ้างก็ที่บอกแล้ว CPL เรายินดีบริการนะครับแล้ววันนี้ไงก็ฝากติดตามรายการ CPL What Is ของเราไว้ส่วนในคลิปหน้าๆนั้นจะมีเรื่องอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับวงการโลจิสติกส์นะครับก็
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะฝากติดตามคลิปหน้าๆต่อไปด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ผมกับน้องอองก็ขอลาไปก่อนและเจอกันใหม่ครับ วันนี้
สวัสดีค่ะ
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครดูคลิปเราแล้วเนี่ยรู้สึกว่าการจัดส่งสินค้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับแล้วไม่อยากจะยุ่งยากขนาดนี้เนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาและก็ทักทายพวกเรามาได้ในเว็บไซต์ cplinter.com ครับผม
ค่ะหรือว่าติดต่อพวกเรานะคะได้ที่ LINE แอดนะคะ หรือว่า Facebook Fanpage นะคะ CPL Inter ค่ะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ
ใช่ครับนอกเหนือจากแปะลิงก์แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยุ่งยากการแพ็คด้วยเห็นไหมไม่อยากยุ่งยากแบบนี้นะครับยังไงฝากติดตามพวกเรานะครับในช่องทางช่อง What Is ของเราด้วยนะครับเพื่อความรู้เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของโลจิสติกส์นะครับ
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครับผมอ่ะมาช่วยแพ็คต่อเร็วมา